วันนี้อีกวันหนึ่งนะครับ ตรงกับวันที่ 21 ตุลาคม ปี 2564 ซึ่งเป็นวันออกพรรษาของปีนี้นะครับ เราก็ได้ชวนญาติธรรมทั้งหลายนะครับ ที่มาปฏิบัติธรรมแล้วก็มาทำบุญ ก็ได้มาปลูกต้นไม้ก็คือไม้ยางนานะครับ อีกประมาณ 10 กว่าต้น ซึ่งตรงนี้เราปลูกไปแล้วนะครับ ประมาณ 10 ต้น แล้วก็จะเพิ่มมานี้อีกประมาณ 10 กว่าต้นนะครับ เพื่อต้องการให้บริเวณตรงนี้เนี่ยมีความร่มเย็น เพราะว่าป่าไม้ณปัจจุบันนี้นะครับ ได้ถูกทำลายค่อนข้างที่จะเยอะ ก็เลยตรงนี้นะครับเป็นที่ว่างเปล่า เราก็จำเป็นจะต้องไปมาฟื้นฟูป่าไม้ใหม่นะครับ ด้วยการปลูกเพื่อสร้างความชุ่มชื้นให้กับโลกนะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็เราก็ยังปลูกในหลายต้นนะครับ หลากหลายสายพันธุ์ไม่ว่าจะเป็นต้นหว้าไม่ว่าจะเป็นต้นสะเดานะครับ ต้นยางนา แล้วก็โคนาโด แล้วก็ยังมีต้นโกโก้ด้วยนะครับ ที่เราปลูกไว้วันนี้นะครับ ก็ยังมีต้นตะขบ ซึ่งหลากหลายที่เรามาปลูกไว้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของการปลูกต้นไม้นะครับ เพื่อสร้างความร่มเย็นให้กับโลก แล้วก็เป็นที่อยู่ที่อาศัยของฝูงนกฝูงกาต่อไปนะครับ อย่างน้อยๆพี่น้องพุทธศาสนิกชนเนี่ยที่ได้มาเจริญภาวนามาปฏิบัติธรรมเนี่ยก็เห็นความชุ่มชื้นนะครับของต้นไม้ เห็นความร่มเย็นร่มเงาของต้นไม้ แล้วก็มีเสียงนกเสียงกา ก็จะเป็นการสร้างบรรยากาศให้เราเนี่ยชวนในการปฏิบัติธรรม แล้วก็พิจารณาได้มากขึ้นนะครับ นี่คือหลักๆที่เราได้มานะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องของการทำบุญเรื่องของการปฏิบัติ เรื่องของการเจริญสติปัฏฐานสี่เนี่ยครับก็มีหลากหลายมีหลายกองนะครับ ที่เราจะต้องศึกษาเรียนรู้ต่อไปนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญหลักๆ ก็คือเรื่องของต้นไม้เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญอย่างยิ่งนะครับ เพราะว่าณปัจจุบันนี้ต้นไม้ได้ถูกทำลาย ป่าไม้ได้ถูกทำลาย ต้นไม้ได้ถูกตัดไปสร้างบ้านสร้างเรือนมากมายเลยทีเดียวนะครับ ก็ต้นไม้จากป่าก็หมดไป เมื่อหมดไปเราก็จำเป็นจะต้องมาปลูกเพื่อเป็นการทดแทนนะครับ ซึ่งเป็นที่อยู่ของนกของสรรพสัตว์ทั้งหลายนะครับ วันนี้กระผมเองบรรจงวงศ์ณรงค์พร้อมด้วยพระอาจารย์นะครับ แล้วก็คุณเจนจิราแข่งขันก็มาปลูกในวันออกพรรษา ซึ่งตรงกับวันที่ 21 ตุลาคม ปี 2564 ในวันนี้นะครับ ก็อยากจะเชิญชวนพี่น้อง ทุกท่านนะครับที่ติดตามคลิป ของ บรรจง วงศ์ณรงค์นะครับ ก็อยากจะให้ดูบรรยากาศรอบๆ สวยงามมากนะครับสวยงาม ร่มรื่นเย็นสบาย มีต้นไม้มากมายนะครับ เราก็จะพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับเราก็เอามาปลูกอยู่เรื่อยๆนะครับดูแลนะครับอย่างน้อยๆป่าไม้เนี่ยต้องการปลูกและต้องการดูแลเนี่ยอย่างน้อยๆนะครับก็ประมาณ หลายปีนะครับเต็มที่ก็ประมาณ3ปีถึง5ปีนะครับ เพราะฉะนั้นอันไหนที่ มันตายไปเราก็มาปลูกแซม นะครับมาปลูกทดแทนต่อไปนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นที่ รกร้างว่างเปล่านะครับแต่ก่อนนะเป็น หญ้าเสียเป็นส่วนใหญ่นะครับตอนนี้เราเอาหญ้าออกก็เลยจำเป็นจะต้อง เอาต้นไม้มาปลูกนะครับเพื่อสร้างความ ร่มรื่นร่มเย็น ให้กับแผ่นดินนะครับ สำหรับวันนี้กระผมเองบรรจง วงศ์ณรงค์นะครับต้อง ร่ำลา พี่น้อง คลิปทุกท่านกันแล้วกันนะครับที่ติดตามก็ขอฝากคลิปดีๆตรงนี้ด้วยกันแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ขอให้โชคดีมีความสุข ทุกๆท่านสวัสดีครับ